สวัสดีครับผม เจอกับบ่าววุฒิกันอีกแล้วลาว วันนี้ขอนำเสนอครับตำแตง แล้วก็มะแลง แล้วก็ต้มผักกาดดอง มีสตอครับผม สตอ แล้วก็ปลาดุก ทอด ไข่ต้ม กระเจี๊ยบครับ กระเจี๊ยบเขียว มามาจ้า มากินข้าวด้วยกันครับผม ด้วงครับ ด้วง สตรอเบอรี่ เขียด มันร้องอ๊อบอ๊อบอ๊อบ เฮ้ย ไม่ใช่นี่หว่ากบ บ้านผมมีเยอะนะแมงช่อนอ่ะ เมื่อก่อนอ่ะ แต่ผมไม่หาญกิน แต่เดี๋ยวนี้ ผมกินหมด <laughs> ดูครับ ด้วงตัวใหญ่ๆ เขียดก็เหมือนกันครับ ที่บ้านผมก็มีเยอะ ไม่หาญกิน พอมาอยู่แถวนี้ กินหมดครับ ผู้ใดที่หิวอยู่นะครับผม มากินพร้อมกันได้เลยนะจ๊ะ ช่วงนี้สตอออกเยอะนะจ๊ะ มาสตอด้วยกันนะจ๊ะ เริ่มแคนแล้วครับ สดน้ำสักนิด ต้มผักกาดดองนี่ ฝีมือเมียผมครับ เขาไม่ใช่คนใต้ แต่ว่าเขาทำรสชาติ สุดยอดเหมือนคนใต้แท้ๆ ชื่นใจ ตำแตงก็นัว นัวด้วย พ่นชูรสหรือว่าแป้งหวานบ้านผม กินรวมวงก็ได้นะครับผม ไม่ต้องเขินไม่ต้องอาย โยกครับโยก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  นี่ เจอของดี เอาให้ชัดชัดเอาให้ชัดชัด ปลาลาตอนปลาลาตอน ผมไปอยู่อีสานก็บอกว่าห้ามจิ้มปลาลานะ เดี๋ยวจะแย่งจุดจุดจุด แต่ผมเป็นผู้ชายนะจ้าตัว อีสานก็บอกว่าโหน่งได้ใจ ปากใต้ว่าร้อยจังวู ใครมาเล่นปิ่งโกแต้วนี่เหล่าวะ ฮะ ชักร้อยจริงปิ่งโก สตออีกแล้วนะตัว กินเยอะๆ ช่วงนี้ เมียบอกว่าเธอสตอมากนะ ไปครับพี่น้องไป เจออีกแล้วแล้วรอบนี้ต้องจี๊ดแล้วเรา ไม่ไหว ไม่ไหว ต้องจี๊ดนะจ๊ะ ผมว่า ชีดแล้วมันแพ้ความเลยต้องกินตั้งตัว โอเคนะตัว จบคลิปเปลี่ยนเท่านี้ครับผม ก็ให้นุกนุกลอยๆกินกันให้อิ่มสำราญนะครับผมบ๊ายบาย